ดีค่ะวันนี้จีจี้จะมาท่อง ABC ภาษาเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
เริ่มเลยค่ะ โอเค
A
A
B
ชี้ด้วยสิคะ
ชี้ด้วยลูก
C D E
อ่ะชี้ด้วยเอามือเอาใหม่เอาใหม่อ่ะ A A
A B C D E F G F
H I I I กับลูก
N I I
H
H
I
I J K L M N M
N
N O
P
P
Q
Q R
S
S T
U
U V W
X
X
Y
Y Z.
Z เย้
เก่งมากค่ะเก่งมาก เก่งมาก
เอาบอกเพื่อนๆก่อน บอกเพื่อนๆก่อน
จู
บอกเพื่อนๆก่อน
อ่ะมาบอกเพื่อนอ่ะ
ขอลาไปก่อน บอกเพื่อนๆก่อนคลิปนี้
วันนี้จีจี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
เย้